ให้จิตมีความเหนียวแน่นมั่นคงอยู่กับคำบริกรรม เช่นพุทโธพุทโธด้วยความมีสติจดจ่อบังคับกันไว้อย่างเหนียวแน่นมั่นคง ไม่ยอมให้คิดออกไป จิตเมื่อได้รับการอบรมเมื่อได้รับการรักษาด้วยสติ จิตย่อมไม่คิดออกไปสู่ข้างนอกเพื่อความเป็นภัยดังที่เคยคิดมา เพราะความคิดมีสองประเภท ความคิดที่เป็นสังขารฝ่ายสมุทัยฝ่ายกิเลส นั่นเป็นความคิดของสามัญชนทั่วๆไปที่คิดกัน แต่ความคิดอันหนึ่งเป็นสังขารธรรมเหมือนกันแต่เป็นฝ่ายมรรค เช่นเราคิดเรานึกว่าพุทโธธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ตาม มีสติกำกับอยู่นั้นท่านเรียกว่าภาวนา สังขารประเภทนี้แหละเป็นสังขารเพื่อชำระกิเลสซึ่งเป็นสังขารประเภทสมุทัย ให้จางหายไปจากใจ มีสังขารอันนี้แน่นหนักอยู่ภายในจิตใจเช่นพุทโธพุทโธกำกับด้วยสติ จิตใจย่อมสงบลงสงบลงสังขารนี้ทำความสงบแก่ใจได้โดยไม่ต้องสงสัย แต่สังขารฝ่ายสมุทัยนั้น ทำความเดือดร้อนวุ่นวายเอาฟืนเอาไฟมาเผาตนเพราะความคิดความปรุงต่างๆตามนิสัยของกิเลส แต่ความคิดทางด้านอรรถด้านธรรมเช่นคำบริกรรมพุทโธโดยมีสติกำกับรักษานี้เป็นสังขารฝ่ายธรรมเป็นสังขารฝ่ายมรรค กำจัดสังขารฝ่าย สมุทัยนั้น ซึ่งเป็นความวุ่นวายให้จางไปจางไปจนกลายเป็นความสงบเย็นใจขึ้นมา ด้วยสังขารที่เป็นฝ่ายมรรคนี่แหละท่านไปอยู่ในป่าในเขาลึกเท่าไหร่ท่านยิ่งเข้มงวดกวดขันกับการฝึกฝนอบรมอย่างนี้ ตลอด จนกระทั่งจิตมีกำลังวังชา แน่นหนามั่นคงสถานที่เคยกลัวสิ่งที่เคยกลัวกลับกล้าขึ้นมา เพราะอำนาจแห่งความเพียรบังคับใจ ให้ได้สั่งสมธรรมขึ้นภายในใจและเกิดความแน่นหนามั่นคงเกิดความกล้าหาญชาญชัยขึ้นมาภายในตน อยู่ไหนสบายหมด จากนั้นจิตก็มีความสงบร่มเย็นมากขึ้นมากขึ้นเป็นสมาธิขึ้นมา มีความแน่นหนามั่นคง หนักแน่นต่อตัวเองขึ้นมาเป็นลำดับ เมื่อ สมาธิมีความหนักแน่นมั่นคงขึ้นมา หมุนออกไปทางด้านปัญญาย่อมมีความเฉลียวฉลาด